ก็วันนี้เป็นวัน ทำบุญครบรอบ สี่สิบสาม ปี สวท.เชียงใหม่นะเจ้าก็มีกิจกรรมพิธีสงฆ์เนาะช่วงเมื่อเช้า สิบโมงเป็นต้นไปนะเจ้าเพื่อความเป็นสิริมงคลของทีมงานข้าราชการเจ้าหน้าที่ สวท.เชียงใหม่นะเจ้าแล้วก็ช่วงบ่ายจะมีกิจกรรมดีเจพบผู้ฟังนะเจ้าเราจะมีการจัดรายการสดบริเวณด้านหน้าตึก สวท.เชียงใหม่นะเจ้าออกอากาศสดทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสามจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์นะเจ้าให้ท่านผู้ฟังที่มาร่วมงานที่เป็นผู้ฟังของสวท.เชียงใหม่ได้ได้ได้หันหน้าดีเจนะเจ้าแล้วก็เปิดโอกาสให้ผู้ฟังทางบ้านได้โทรศัพท์เข้ามาโตยนะเจ้าพร้อมกันนี้ผู้ฟังที่รับฟังผ่าน ระบบออนไลน์ก็จะหันภาพบรรยากาศการจัดงานวันนี้นะเจ้าในช่วงบ่ายโตยนะเจ้าวันนี้ก็ขอบคุณผู้ในงานองค์กรทุกภาคส่วนนะเจ้าที่มาร่วมแสดงความยินดีกับทีมงานสวท.เชียงใหม่เฮาแล้วก็ปีนี้เฮางดรับกระเช้านะเจ้าเพราะว่าต้องการให้ผู้มาร่วมงานเนี่ยสนับสนุนกิจกรรมของสวท.เชียงใหม่ก็คือโครงการสวท.เชียงใหม่ปันน้ำใจสู่ชุมชนปีที่สามนะเจ้าเฮาจะจัดในช่วงเดือนธันวาคมของผู้ปีนะเจ้าเพื่อนำผ้าห่มอุปกรณ์กันหนาวไปแจกจ่ายพี่น้องใน ชนบทห่างไกลนะเจ้าก็เป็นกิจกรรมสร้างภาพลักษณ์องค์กรขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมงานและก็สวท.เชียงใหม่ยินดีรับใจทุกท่านในเรื่องของสถานีวิทยุเพื่อให้ข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องชาวเชียงใหม่เจ้า